ขอก้มกราบศิโรราบกับตักพ่อ ผู้ที่ก่อชีวิตพิสมัย อีกทั้งตักคุณครูผู้รู้ใน ด้วยดวงใจลูกเคารพนบบูชา มาคราวนี้ลูกจะสู้ดังครูบอก ทั้งในนอกเคยฝึกเคยศึกษา อีกทั้งให้เห็นการฝึกเต็มอัตรา สมราคาที่เขาลือชื่อมวยไทย การไหว้ครูมวยไทย เป็นเสน่ห์ของมวยไทย ที่เต็มไปด้วย ศาสตร์และศิลป์แห่งภูมิปัญญา และลีลาที่แสดงออก ถึงความเจริญงอกงามทางด้านวัฒนธรรม เป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวที การอ่อนน้อมถ่อมตน การเคารพบูรพาจารย์ และ ทางด้านวิทยาศาสตร์เป็นการวอร์มหรืออุ่นร่างกายเพื่อก่อนการเล่นกีฬา การไหว้ครูนั้น ใช้ธงสี่หน้าหรือสี่ทิศ ทิศเบื้องหน้า ทิศเบื้องหลัง ทิศเบื้องซ้ายและทิศเบื้องขวา เป็นการกราบแม่ธรณีเป็นการขอขมาแม่ธรณีผู้รักษาผืนแผ่นดิน การสอดสร้อยเป็นการบริหารเพลงดาบของขุนศึก หนุมานถวายแหวนเป็นกลยุทธ์ในการแผ่อำนาจ ของฐานเอก ของพระราม และหงเหิน เป็นการเชิดเป็นการแสดงถึงความร่าเริง แม่ไม้มวยไทยเป็นการใช้ อวัยวะร่างกายเป็นอาวุธในการป้องกันตัว มวยไทยเป็นทักษะ การต่อสู้ แบบมือเปล่า ที่ดีที่สุดในโลก ก็คือการใช้อวัยวะร่างกายเช่น การใช้หมัด เขาเรียกว่าแม่ไม้หมัดการใช้ศอก เป็นแม่ไม้ศอก การใช้เข่าคือเพลงเข่า การใช้เท้าเตะคือเพลงเตะและ การใช้เท้าถีบคือแม่ไม้ถีบ จะเป็นการแสดงกายบริหารแม่ไม้มวยไทย